ไอ้ยักษ์มาแล้วครับสีแดงนะครับโปรตลาดแตกนะครับหนึ่ง สอง สามสิงหาหกแปดนี้นะครับจัดโปรโมชั่นให้ทุกคันทั้งร้านรถกระหน่ำ summer sale นะฮะ คันนี้โปรตลาดแตกมาแล้วครับจากยอดจัดปกตินะฮะ สี่แสนห้าหมื่น บาทไม่ขายขายเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทกับ Ranger เกียร์ธรรมดาหก speed ปีสิบเจ็ดมีเล่มพร้อมโอนนะฮะ ใครที่มาเป็นเจ้าของนะฮะในวันที่หนึ่ง สอง สามสิงหาหรือว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับผมทำคลิปวันที่สามสิบเอ็ด ก็คือวันพฤหัสนี้นะฮะสามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกแปดนะฮะแล้วมาซื้อในวันศุกร์เสาร์ที่นี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะคันนี้จากสามสี่เก้า โปรโมชั่นให้เหลือเป็นแค่สำหรับเงินสดนะฮะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทได้ไปนะฮะ roll bar rack หลังคาบันไดและล้อซิ่งยางฮันกุ๊กนะครับ ต่อไฟหน้าไฟท้ายดำนะฮะเซ็นเซอร์สี่จุด รถหล่อมากครับ หล่อสุดๆไปเลยคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะย้ำนะฮะใครชอบเกียร์ธรรมดาขับมันๆนะฮะจมูกแรดนะครับโอ้โห สี่ห้าเก้าไม่ขายสี่ห้าไม่ขายสามสี่เก้าก็ไม่ขายนะครับโปรนะฮะเฉพาะหนึ่ง สอง สามสิงหานี้เท่านั้นนะฮะสามสองเก้าได้ไปนะครับรถดีๆแบบนี้นะฮะแต่งให้แล้วคิ้วล้อโป่งเย็บนู่นนี่นั่นฝากระโปรงแรดหล่อๆแบบนี้นะฮะ สามสองเก้าปีสิบเจ็ดคุ้มแค่ไหนถามใจคุณดูนะครับฟังก์ชันมาเต็ม cruise control multifunction นะครับเชื่อมต่อโทรส่งโทรศัพท์นู่นนี่นั่นนะครับผ้าคลุมเบาะครบหมดเลยเลขไมล์แสนแปดนะครับการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำให้นะครับสักครู่นะครับลืมเปิดประตู อ่ะ เตะลูกน้องเลยอ่ะเนี่ยฮะ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับอืม บอกแล้วนะฮะสามสี่เก้านะฮะเฉพาะสามวันนี้เท่านั้นนะฮะเหลือสามสองเก้าสำหรับศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะฮะ หนึ่ง สอง สามสิงหาเท่านั้นจัดโปรตลาดแตกเอาใจลูกค้าแฟนพันธุ์แท้ Kaew Usedcar นะครับช่องทางติดต่ออยู่ที่รูปโปรไฟล์ด้านขวามือของจอกดแล้วมีลิงก์ให้แชทใต้ลิงก์มีคำว่าที่อยู่กดแล้วเป็นแผนที่นำทางมาที่ร้านมีอาหารเลี้ยงนะครับหล่อมากลองขับทางไกลได้ก่อนตัดสินใจลำนี้หล่อจริงฮะมาก่อนได้ก่อนนะครับราคานี้นะครับพิเศษให้จริงๆฮะหล่อโอ้สีแดงเฟอร์รารี่เลยสวยจัดๆเลย นะครับคุ้มนะฮะลดทีเดียว สองหมื่น เลยลดทีเดียว สองหมื่น เลยสำหรับโปรตลาดแตกศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับรถทั้งร้านนะฮะมาดูได้เลยใครชอบสี่ประตูใครชอบแคปใครชอบเตี้ยชอบสูงมีให้เลือกทั้งร้านเลยครับเรียนเชิญได้เลยครับ